ครับ มาขั้นตอนนี้ครับ ใส่หอมเรียบร้อยแล้วครับ ใส่หอมให้มันหมด ใส่หอมที่เราเตรียมไว้ครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผลสุดท้าย คลุกเคล้าให้เข้ากัน อืมหอมบ่พอเทใส่ ครับ อืมสิ่งสำคัญครับข้าวคั่วขาดบ่ได้ครับ ตัก อืม หอมเตะดังบึ้นๆครับ ถ้าผู้ใด อยากลองเฮ็ดเบิ่งก็เปิดเบิ่งนะครับ เปิดเบิ่งแล้วก็ศึกษาว่า หนุ่มบ้านบ้านบ่าวจักเฮ็ดลาบ ลาบหมูแบบ เอิ้นว่าพร้าหมูแบบลาวลาว เสียงผมก็ลาวอยู่แล้วผมก็มักกินของลาวลาวครับ เฮ็ดแบบบ้านบ้านแบบหนุ่มน้อยเรานำผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดนะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามนะครับ กดไลก์กดแชร์ กดติดตาม ในขอขอบคุณหลายครับมื้อนี้ เมนูนี้ก็สิมีเพียงแค่นี้ เดี๋ยวมื้อหน้าเข้ามาปลาใหม่ผมก็สิหาแนวมา สู่มาต้อนพี่น้อง ว่าสิมีหยังเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ มื้อนี้บ่าวจักขอให้ ลาจากไปกิน พร้าหมูก่อนเด้อครับ หวัดดีครับ